วันนี้เราก็จะมาเล่น Minecraft 0.11นะครับ เห็นไหม ปะ เห็นปะเห็นปะวันนี้เราก็จะมาเล่น Minecraft 0.10.11นะ ยืนบนหัวเขาดิ วันนี้เราก็จะมาแนะนำที่ของใหม่ นี่ ทดลองเล่นให้เขาให้ทดลองเล่นนะครับ สร้างเซิร์ฟใหม่ สร้างเซิร์ฟทิ้งไว้แล้วมันจะบั๊ก ทดลองเล่นมันจะมีการบั๊กนะครับ ของใหม่เป็นเกาะแบบนี้ครับ ที่จริงมันไม่มีใน เนี่ย แล้วก็เรือ แล้วก็นี้แล้วก็ นี้นะ แล้วเราจะไปลองเล่นกัน เห็นไหมครับมันจะบั๊ก เชื่อยัง
เลย
เห็นไหมมันจะบั๊ก
แล้วตัวอื่น
ถ้ายังทำ นะครับมันบางครั้งมันก็จะไม่บั๊กนะครับ มันคือค้างเต่าครับมันคือค้างเต่า ถ่ายดีๆสิครับ ถ่ายดีๆ
ก็มันหายมันถนัดอะมองไม่เห็นเลยเนี่ย
ถ่ายมองเห็นยังเนี่ยมองเห็นยัง
โอเคเห็นแล้ว
อ่ะเนี่ยเรือมันก็จะบั๊กแบบนี้ก็คือเรานั่งเรือ นี่เลยนะ นาคอมจะไม่มีที่พายนะ นาคอมกากไง นะครับ ก็ตรงนี้ออกเรือแล้วตกเบ็ดกันเถอะมาตกเบ็ดกันเถอะ นะครับ
แล้วปลาจะขึ้นเมื่อไหร่ครับ
ต้องรอมันจม
นะ ลองกดค้างดิเผื่อมันได้นี่ขึ้นมาได้ มาถึงกดแบบรางรถไฟอะ แต่ของเหมือนของรถไฟอะ เนี่ย
ครับก็คือไม่ได้ ตกไม่ได้แต่นี่คือปลา ของใหม่ก็คือมีอันนี้บล็อกอันนี้
มีเล็กโตนเปล่า
อันนี้คือบล็อก redstone
แล้วเลสโตนอะ
redstone ไม่มีนะครับ
เอ้า
อันใหม่ก็คือ
ไปนรกได้เปล่า
ไม่ได้ครับ
ทำไมไม่ได้
ก็นั่นน่ะสิ
ที่มันขึ้นอะไร จบคลิปเป็นเพียง
จบคลิปเป็นเพียง
เท่านี้นะครับ
แค่นี้นะครับ